สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ นี่จะเป็นสตรอเบอรี่ฤดูหนาวนะคะ ลูกโตมากเลยค่ะ ลูกเท่านิ้วโป้งมือเลยค่ะ ฤดูหนาวสตรอเบอรี่จะลูกใหญ่ แล้วก็ติดลูกได้ดี ติดดอกติดลูกได้ดี แต่ถ้าเป็นฤดูร้อนกับฤดูฝนนี่สตรอเบอรี่จะไม่ติดดอกติดลูกนะคะ ถึงแม้ว่าจะติดดอกติดลูกก็จะลูกเล็กๆค่ะ ก็จะงอกไหลออกมาแทน แล้วคราวนี้พอ ช่วงฤดูหนาวเนี่ยเราก็ บำรุงให้สตรอเบอรี่ ติดดอกติดผล แล้วพอ ผ่านพ้นฤดูหนาวไป เข้าฤดูร้อนฤดูฝน จะเป็นช่วงที่สตรอเบอรี่ งอกไหลออกมา แตกไหลออกมา เราก็ จะอาศัยช่วงฤดูร้อนฤดูฝน ชำไหลสตรอเบอรี่ขยายพันธุ์สตรอเบอรี่ นะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะพาไปดูวิธีชำไหลสตรอเบอรี่ วิธี ตัดไหลสตรอเบอรี่ วิธีปลูกสตรอเบอรี่ แล้วก็วิธีเติมดินสตรอเบอรี่ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะ พาไปตัดไหลสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ที่แม่มะลิซ้อนปลูกนี้นะคะ ซื้อ พันธุ์มาตั้งแต่ปี 2563 ค่ะ ก็ซื้อมาก็มา ชำไหลสตรอเบอรี่ ได้ต้นแม่ก็มาชำไหลสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ที่แม่มะลิซ้อนชำไหลเองเนี่ย จะ แข็งแรง เพราะว่าเขาเกิดโดยธรรมชาติ ไม่มีปุ๋ยไม่มีโรงเรือน ก็จะปล่อยให้ตากแดดตากฝนนะคะ สตรอเบอรี่ที่บ้านแม่มะลิซ้อนนี้ตากแดดตากฝนตลอด ช่วงหน้าเมษา หน้าร้อนหน้าหนาวเนี่ยก็ตากแดด ตากแดดตลอดนะคะ โดยเฉพาะช่วงมีนาเมษาเนี่ยแดดร้อนจัดมาก สตรอเบอรี่ชอบแสงแดดจัด ชอบแดดจัดนะคะ ตากแดดได้ตลอดทั้งวัน แต่ว่าถ้ามีฝนเนี่ยก็อยู่ได้นะคะ ฝนตกประมาณวันหนึ่งแล้วฝนหายไปเนี่ยสตรอเบอรี่อยู่ได้ แต่ถ้าตกชุกๆติดกัน2วัน3วันเนี่ยก็ต้องเอาเข้าชายคาหน่อยนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนปีนี้นะคะ ก็ได้ไหลสตรอเบอรี่ประมาณ3ต้น4ต้นละ ไหลสตรอเบอรี่กระถางนี้ไหลเยอะมากนะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะขยายพันธุ์ให้ได้สัก10กระถางไว้ปลูกกินฤดูหนาวก็ช่วงฤดูฝนฤดู ร้อนเนี่ยสตรอเบอรี่ก็จะ งอกไหลออกมาแตกไหลออกมาให้เราขยายพันธุ์จะไม่มีลูกสตรอเบอรี่ที่บ้านแม่มะลิซ้อนนะคะ ถ้าเขาจะ มีลูกมีผล ก็จะเก็บกินแต่ผลจะไม่ค่อยใหญ่นะคะ ผลจะเล็กๆขนาดเท่า ปลายนิ้วโป้งนะคะ ก็เพราะว่าเขาปล่อยให้เขาแตกไหลออกมาเขาก็จะไม่มีผลลูกก็จะไม่ดกนะคะเอาไว้กินลูกดกๆช่วงฤดู หนาวก็แล้วกันช่วงนี้ช่วงฤดูฝนแม่มะลิซ้อนก็จะเพาะไหลสตรอเบอรี่ไปก่อนวันนี้เราไปตัดไหลสตรอเบอรี่กันนะคะว่าไหลสตรอเบอรี่จะเป็นยังไงสตรอเบอรี่ที่บ้านแม่มะลิซ้อนนะคะ ประเภทว่าแตกไหลซ้อนไหลไปดูว่าแตกไหลซ้อนไหลเป็นยังไงแม่มะลิซ้อนก็จะตัดไหลแล้วก็ย้ายกระถางแล้วก็ไหลที่งอกซ้อนออกมาแตกซ้อนออกมาแม่มะลิซ้อนก็จะชำไว้ขยายพันธุ์นะคะให้ได้สักประมาณ10ต้นขึ้นไปช่วงฤดูหนาวไว้เก็บกินไม่ต้องซื้อเราก็ทราบกันอยู่นะคะว่าสตรอเบอรี่เนี่ยถ้าเราไปซื้อกินเนี่ยเราก็ไม่มั่นใจว่าเขาฉีดยาคนที่เขาปลูกเขาฉีดยาเยอะหรือเปล่าแต่ถ้าเราปลูกกินเองนี้ก็สบายใจนะคะไปดูสตรอเบอรี่กันค่ะ นี่ก็จะเป็นไหลสตรอเบอรี่ที่แม่มะลิซ้อนชำไว้ประมาณ2อาทิตย์นะคะ นี่ เห็นไหมคะ แม่มะลิซ้อนก็ ใช้ง่ามของมันเบอรี่นะคะ นี่กิ่งง่ามของมันเบอรี่ มากด ไหลของสตรอเบอรี่ไว้ พอชำไหลสตรอเบอรี่นะคะ ก็จะมี ไหล งอกซ้อนไหลสตรอเบอรี่ที่ชำไว้อีกนะคะ แตกไหลออกมาอันนี้เป็นต้นแม่ นี่เป็นต้นแม่นี่เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นไหลลำดับที่1ไหลลำดับที่1นะคะก็จะแตกไหลออกมาอีก2ต้นนี่เห็นไหมคะ เนี่ย แตกไหลออกมาอีก2ต้นเป็นไหลลำดับที่1กับไหลลำดับที่2เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะชำให้ดูนะคะ แต่ต้องตัดไหล ออกจากต้นแม่ก่อน ไหลงอกซ้อนไหลค่ะ ไหลงอกซ้อนไหล นี่ก็จะเป็นไหลนะคะ เนี่ยชำไป2อาทิตย์ติดแล้ว ก็ นี่ต้นแม่แล้วก็จะ นี่ไหลลำดับที่หนึ่งที่ชำไว้ นี่ ใช้ง่ามมันเบอรี่เช่นกัน นี่ไหลลำดับที่หนึ่ง เดี๋ยวตัดออกเลยนะคะเวลาตัดไหลนี้ตัดให้สะดือ ยาวๆต้นจะได้แข็งแรงตัดไหลลำดับที่หนึ่งออกแล้วตัดไหลลำดับที่สอง ไหลลำดับที่หนึ่งงอกไหลซ้อนมาอีก2ลำดับนะคะ2ต้น เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะควัก ไหลลำดับที่หนึ่งออกย้ายกระถางออกไปให้เหลือเฉพาะต้นแม่ ควักโดยนำตุ้มดินออกไปด้วย เพื่อไม่ให้สตรอเบอรี่บอบช้ำ นี่เห็นไหมคะใช้ที่ตักดินควักขึ้นเลยนี่ตุ้มใหญ่ๆตุ้มใหญ่ๆไม่ให้ดินแตก ไหลลำดับที่หนึ่งต้นนี้จะงอกไหลซ้อนไหลมาอีก2ต้น2ลำดับ หลังจากควักไหลสตรอเบอรี่ที่ชำติดดีแล้วออกไปแล้วนี่เห็นไหมคะ นี่ก็จะ เป็นไหลที่งอกซ้อนไหลออกมา อีก2ลำดับก็จะได้ต้นพันธุ์เพิ่มอีก2ต้น นี่ ต้นพันธุ์ลำดับที่หนึ่ง อันนี้ ก็จะมีไหลลำดับที่สองต้นเล็กๆพ่วงมาด้วย หลังจากที่ควักออกแล้ว นี่ก็จะเป็นไหลลำดับที่สองจากต้นแม่ ก็เตรียมที่จะงอกไหลอีกแล้วนี่เห็นไหมคะเนี่ยไหลเตรียมงอกออกมาแล้วช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะคะไหลสตรอเบอรี่จะงอกดีมากแต่ไม่ติดดอกติดผลนะคะ ไม่ติดดอกติดผลมีเฉพาะไหลงอกออกมา นี่ติดดีแล้วต้นนี้ ไหลที่งอกออกมาเดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็ให้มันโตก่อนแล้วก็จะชำอีก ให้เขาโตก่อน ต้นแม่ที่ควักไหลออกไปเมื่อสักครู่ ก็จะเติมดิน ดินที่เติมก็จะเป็นดินปรุงปลูกธรรมดา ดิน1ส่วนปุ๋ยคอกจากเศษอาหาร1ส่วนแกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วนกาบมะพร้าวบ้างนิดหน่อย เวลาเติมดินสตรอเบอรี่ระวังอย่า ให้ดินไปโดน ต้นกอของต้นตอของสตรอเบอรี่นะคะมิเช่นนั้นสตรอเบอรี่จะขึ้นราแล้วก็ ทำให้ต้นราก ทำให้ลำต้นเน่าได้ นี่เห็นไหมคะ ให้ลำต้นโคนต้นของเขาคงเดิม เราก็เติมดินด้านข้างเอาแล้วก็พรวนดินให้สตรอเบอรี่นี่จะเป็นสตรอเบอรี่ต้นแม่ ที่ถูกตัดไหลออกไป เคยมีลูกแล้วนะคะนี่เคยติดลูกเนี่ยขั้วของลูกผลดอกเขานะคะติดลูกติดดอกด้วยงอกไหลด้วยแต่ ผลไม่โตเท่าไหร่ผลเล็กๆลูกเล็กๆนะคะ แม่มะลิซ้อนก็เก็บกินแล้วล่ะ หลังจากเติมดินแล้วก็รดน้ำ นี่ก็จะเป็น ไหล ลำดับที่สองที่ชำไว้ติดแล้ว กำลังจะงอกไหลซ้อนไหลอีกแม่มะลิซ้อนก็จะชำลงในกระถางเก่านี่แหละค่ะ ถ้าไหลตัวนี้งอกออกมาเนี่ยเห็นไหมคะเตรียมงอกออกมาแม่มะลิซ้อนก็จะชำลงในกระถางเดียวกับต้นแม่นี่แหละเนี่ยต้นไหลซ้อนไหลเนี่ย ชำลงไปแล้วก็ค่อยควักไปปลูกลงกระถางใหม่ ชำง่ายๆจะได้สะดวกในการยกไปนู่นไปนี่ยกในการรดน้ำยกในการใส่ปุ๋ยพรวนดิน ก็ใส่ปุ๋ย2 อาทิตย์ครั้งใส่ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารครั้งละ2 ช้อนโต๊ะ ใช้ก้อนถ่านนะคะค้ำต้นสตรอเบอรี่ไว้เพราะว่ายังไม่แข็งแรงเพิ่งตัดไหลออกใหม่ๆ ก็เติมดินลงด้านข้างเหมือนเดิม เหมือนกับไหลลำดับที่1เติมลงไประวังอย่าให้ดินไปโดนโคนต้นของสตรอเบอรี่มิฉะนั้นสตรอเบอรี่จะขึ้นราแล้วก็เน่าตาย หลังจากนั้นก็รดน้ำ ไหลลำดับที่2ก็เสร็จแล้ว ไหลที่ควักออกไป ก็จะปลูกลงกระถางใหม่นะคะนี่ก็จะเป็นกระถางที่แม่มะลิซ้อนจะปรุงดินใหม่ใช้กระถางเก่านะคะโดยใช้ใบไม้สดรองก้นกระถาง รองเยอะๆเลยเพื่อ เป็นการระบายน้ำและป้องกันดินไหลออก ในอนาคตใบไม้สดก็จะกลายเป็นปุ๋ยหมักให้สตรอเบอรี่ แล้วเติมดินลงไป ดินนี้ก็จะอัตราส่วนก็จะดินร่วน1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน กาบมะพร้าวบ้างนิดหน่อย ก็ใส่ลงไปให้เต็ม เพราะว่าในอนาคต ดินในกระถางสตรอเบอรี่ก็จะยุบตัวอยู่แล้ว เพราะว่าแม่มะลิซ้อนใส่ใบไม้สดรองก้นกระถางเยอะมาก 1 ใน 3 ของขนาดกระถางเลย ก็ใส่ดินไปให้เต็ม พอใส่ไปสักค่อนกระถาง เราก็นำต้นไหลสตรอเบอรี่ที่ชำติดแล้วมาวาง โดยให้ไหลสตรอเบอรี่สูงเทียบกับขอบกระถางเลยนะคะ เพื่อให้สตรอเบอรี่อยู่เหนือดิน เพื่อป้องกันต้นเน่าเปื่อย ป้องกันดินไปโดนกอของสตรอเบอรี่ ลำต้นของสตรอเบอรี่ มิฉะนั้นลำต้นจะขึ้นราแล้วก็เน่าเปื่อย สังเกตไหมคะ เวลาแม่มะลิซ้อนเติมดินลงไป จะเติมห่างๆจากต้นตอของสตรอเบอรี่ ไหลของสตรอเบอรี่ เราก็ปลูกลงไป เติมดินลงไป เติมด้านข้าง ไม่ให้ไปทับกับโคนต้นสตรอเบอรี่ ก็ใส่ดินให้เต็มเลยนะคะ นี่ใช้ง่ามไม้เสียบไว้เพื่อประคองต้นไหลสตรอเบอรี่ เพราะว่าเพิ่งตัดมาลำต้นยังไม่แข็งแรงยังล้มลุก เอ็นซ้ายเอ็นขวาอยู่ เราก็ใช้ไม้ง่ามเสียบไว้ไม้ง่ามสดจากกิ่งมัลเบอรี่ เติมดินด้านข้างให้เต็มเลย ในอนาคตดินยุบลงเราก็เติมดินลงไปอีก แต่เวลาเติมดิน ให้เติมด้านข้างอย่าให้ทับกอสตรอเบอรี่ ถ้าทับกอสตรอเบอรี่เมื่อไหร่สตรอเบอรี่เน่าตาย นี่เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นไม้ง่ามเสียบค้ำกอสตรอเบอรี่ไว้ จะปลูกชิด ไป ฝั่งโน้นเพื่อเหลือพื้นที่ไว้ชำไหลที่งอกซ้อนไหลออกมาอีกครั้งหนึ่ง ไหลต้นนี้มีไหลงอกซ้อนออกมาอีก2ลำดับ ซึ่งหมายความว่า แม่มะลิซ้อนก็จะได้ต้นพันธุ์เพิ่มอีก2ต้น นี่เห็นไหมคะ ไหลลำดับที่1นี่ไหลลำดับที่2ค่อนข้างจะบอบบาง ก็จะชำลงสองข้างนี้เลย ถ้าไหลทั้งสอง ต้นนี้ติดรากแล้วก็จะควัก ออกไปพร้อมตุ้มดินไปปลูกลงกระถางอื่น กว่าจะถึง ฤดูหนาวของปี65แม่มะลิซ้อนก็น่าจะได้ต้นพันธุ์มากกว่า10ต้น เพราะว่าไหลจะงอกซ้อนไหลออกมาเรื่อยๆ ก็ไปตัดไม้งามของมันเบอรี่เหมือนเดิมเพื่อมา ยึด ไหลสตรอเบอรี่ให้ แนบกับดิน ไหล ตัวเล็กลำดับที่2นี้ค่อนข้างที่จะบอบบางเนื่องจาก ไปกระแทกกับกระถางอื่นทำให้สะดือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สะดือค่อนข้างช้ำแต่คอยดูว่าจะติดไหม นี่เห็นไหมคะเสร็จแล้ว เราย้ายไหลสตรอเบอรี่ออกมาจากต้นแม่แล้วก็มีไหลงอกซ้อนไหลออกมาอีก2ลำดับ แล้วก็รดน้ำแล้วก็หมั่นใส่ปุ๋ย2อาทิตย์ต่อครั้ง เวลาใส่ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารใส่แค่1ช้อนโต๊ะ ใส่ห่างๆจากลำต้น ไหล2ต้นนี้ อีกประมาณ2อาทิตย์ก็น่าจะ ติดและรากงอกออกยึดกับดินแล้ว แล้วแม่มะลิซ้อนก็จะมาตัดไหล แล้วก็ย้ายต้นสตรอเบอรี่ ไปที่ กระถางอื่น ก็เป็นการวิธีการชำไหลสตรอเบอรี่ วิธีการ ตัดไหลสตรอเบอรี่ วิธีการย้ายสตรอเบอรี่ไปกระถางอื่น แม่มะลิซ้อนก็ทำให้ดูแล้ว เราใส่ปุ๋ยหมัก2อาทิตย์ต่อ1ช้อนโต๊ะ ใส่ห่างๆจากลำต้นของสตรอเบอรี่ แล้วก็รดน้ำหมักชีวภาพแบบเจือจางที่สุด 1คู่ถังเนี่ยเราอาจจะใส่เพียง 1-2 ช้อนโต๊ะเท่านั้น เพื่อไล่แมลง แต่แมลงที่บ้านแม่มะลิซ้อนจะไม่มี เพราะว่าเข้าระบบนิเวศแล้วจะมีตัวกินหนอน ตัวกินแมลง มา เป็นระบบนิเวศอีกครั้งหนึ่งโดยไม่ต้องใช้สารเคมี นี่ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ที่แม่มะลิซ้อนชำไหลไว้เห็นไหมคะ ได้เพิ่มอีก2กระถางจากเดิมที่ เป็น1กระถาง แล้วอีกประมาณ2อาทิตย์แม่มะลิซ้อนก็จะได้ ต้นสตรอเบอรี่เพิ่มอีกประมาณ3ต้น เพราะว่าเกิดจากการ ไหล งอกซ้อนไหลออกมาอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็จะเป็นไหลที่ชำ ลำดับที่1จากต้นแม่เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็จะมีไหลงอกซ้อนไหลออกมา นี่ ไหลลำดับที่1งอกซ้อนไหลออกมาแล้วก็ไหลลำดับที่2งอกซ้อนไหลออกมา อันนี้ไหลจากต้นแม่เช่นกันเป็นไหลลำดับที่3ก็จะมีไหลงอกซ้อนไหลออกมาอีก เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะชำลงฝั่งนี้ฝั่งขวานะคะถ้างอกยาวมีลำต้นออกมายาวแม่มะลิซ้อนก็จะชำลงฝั่งขวา ก็จะได้สตรอเบอรี่เพิ่มอีกมาหลายต้น ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนฤดูฝน เป็นช่วงที่เหมาะกับการขยายพันธุ์สตรอเบอรี่ชำไหลสตรอเบอรี่นะคะ แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ